สวัสดีครับ วันนี้ตื่นเช้าครับผม ตื่นแต่ตี 5 ครึ่งครับ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์นะครับผม สวัสดีครับ วันนี้เอาธรรมชาติมาฝากครับ ธรรมชาติยามเช้าครับผม นี่ครับ นี่ครับผม นี่ ตื่นแต่เช้ามาเก็บกู้ตาข่ายครับผม ใส่ตาข่ายไว้เมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ตอนเช้าก็เลยมาเก็บตาข่ายครับ ไม่รู้จะหมานหรือเปล่า ต้องรอติดตามครับ อันนี้เส้นทางเดินเข้าไปนะครับผม นี่ครับผม อันนี้เส้นทางเดินเข้าไปนะครับ ไปที่หมายของเราครับ ครับผม ใส่ตาข่ายไว้สี่หลังครับ ไม่รู้ว่าจะหมู่หรือจ่าครับ จะหมานหรือเปล่า ยังไม่รู้นะ ยังไม่รู้เลยครับ ต้องรอติดตามครับ ครับ เดินเข้ามาครับ นี่ครับผม นี่บรรยากาศโดยรอบครับ น้ำขึ้นอยู่ โอ้ มายามาเร็วครับ อู้ มาแล้ว โอ้โห นี่ครับบรรยากาศโดยรอบครับผม ครับ เดินเข้ามาแล้วครับผม ใกล้จะถึงที่หมายที่เราใส่ตาข่ายไว้แล้วครับ นี่ครับ นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม อันนี้ครับ นี่ครับผม ที่เราใส่ตาข่ายไว้ เดี๋ยวจะทำการเก็บกู้แล้วครับ ตอนนี้เป็นบ่อเก่าครับ เป็นบ่อปลาเก่านะครับผม ดูว่ามีใครมาหรือยัง นี่ครับ ครับ นี่ครับผม เป็นบ่อเก่าครับ โอ้ น้ำขึ้นเลยว่ะ แสดงว่าน้ำขึ้นนะครับ นี่ครับ บ่อเก่าครับ โอเคครับผม เดี๋ยวจะทำการเก็บกู้ตาข่ายก่อนครับ นี่ครับ โดยรอบครับ รอติดตามนะครับผม นี่ครับผม ครับ เดี๋ยวทำการเก็บกู้ก่อนครับ รอติดตามนะครับว่าหมานหรือไม่หรือเปล่านะครับ ผม หลังจากที่เราเก็บกู้มาแล้วครับ โอ้ ก็พอได้ต้มอยู่เด้อครับ พอได้ต้ม พอได้ทอดอยู่ครับ นะครับ ได้ปลาค่อน้อยตัวหนึ่งครับ นี่ครับผม ได้ปลาช่อนตัวเล็กตัวหนึ่งครับ นี่ครับผม พอได้การอยู่ครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ ครับผม นี่ครับ ปลามาฝากครับผม นี่ครับ ใส่ตาข่ายมาครับ ได้ส่ำนี้ละ ได้บ่หลายดอก บ่ค่อยหมานปานใดมื้อนี้ นี่ครับ คนละเมนูเด้อครับเด้อ